พระปูติคัตตติสสเถระ ผู้มีกายเน่า พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทจิตตวรรคที่3พระติสสะเป็นโรคกายเน่า กระดูกผุ พระศาสดาทรงดูแล บรรลุอรหันต์ แล้วปรินิพพาน กุลบุตรชาวสาวัตถีคนหนึ่ง ไปฟังธรรม ในสำนักของพระพุทธเจ้าแล้ว ถวายชีวิตไว้ในพระศาสนา ได้ชื่อว่า พระติสสเถระ ต่อมา ท่านเป็นโรคผิวหนัง มีตุ่มเกิดตามร่างกาย ขนาดเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด แล้วขยายใหญ่ ขนาดประมาณผลมะตูม แล้วแตกออก ร่างกายจึงมีสภาพผุพรุน เป็นช่องเล็กช่องน้อย คนจึงเรียกท่านว่า พระติสสเถระ ผู้มีร่างกายเน่า ต่อมา กระดูกภายในร่างกาย ก็แตก แรกๆก็ยังพอมีคนคอยปฏิบัติท่าน แต่เมื่อมีอาการเน่าลุกลาม คนดูแล ก็ไม่อาจจะทนได้ แม้แต่ภิกษุศรัทธาวิหาริกของท่าน ก็ยังทอดทิ้งท่านไป พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงตรวจดูโลก วันละ2 ครั้ง คือเวลาใกล้รุ่ง และในเวลาเย็น ทรงพบพระติสสเถระ ปรากฏในข่ายพระญาณ ทรงเห็นอุปนิสัย แห่งอรหันต์ของท่าน ทรงดำริว่า ภิกษุนี้ ถูกพวกสัตตาวิหาริก และญาติทอดทิ้ง ถ้าเราไม่เป็นที่พึ่ง เธอก็จะไม่มีที่พึ่ง จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ในพระเชตวันนั้น ไปสู่โรงไฟ ทรงล้างหม้อ ทรงใส่น้ำ และต้มน้ำร้อน เมื่อน้ำเดือดแล้ว เสด็จไปที่เตียงนอน ของพระติสสะ พวกภิกษุรู้แล้ว รีบมาช่วยกัน ยกเตียงพระติสสะไปที่โรงไฟ พระศาสดา ให้นำผ้าต่างๆไปซักตากแดด ทรงใช้น้ำอุ่น ชำระร่างกายของท่าน รอจนผ้าแห้ง ทรงให้เธอนุ่งห่มแล้ว เธอมีร่างกายสบายขึ้น จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง พระศาสดา ประทับยืนที่หัวเตียงใกล้กับศีรษะของท่าน แล้วตรัสว่า ภิกษุ กายนี้ของเธอ อยู่ในสภาพไม่มีวิญญาณแล้ว ร่างกายเกือบทั้งหมด ขยับไม่ได้ ช่วยตนเองไม่ได้ จักนอนบนแผ่นดิน ราวกับท่อนไม้ แล้วตรัสสุภาษิตนี้ จบพระพุทธดำรัส พระปูติคัตตติสสเถระ บรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ แล้วปรินิพพาน พระพุทธเจ้า ทรงให้ทำสรีระกิจ เผา ทรงเก็บธาตุ แล้วโปรดให้ทำพระเจดีย์ บรรจุไว้ ภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงว่า พระติสสเถระเกิดที่ไหนหนอ พระเจ้าข้า ตรัสตอบว่า ท่านปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุทูลถามบุพกรรม ที่ทำให้กายเน่า และเหตุให้มีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ ตรัสเล่าว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระติสสะเคยเป็นพรานล่านก ฆ่านกจำนวนมาก บำรุงชนผู้เป็นใหญ่ นกที่เหลือ ก็นำมาขาย เมื่อยังขายไม่หมด ก็หักขาและปีกของนก ขังไว้ไม่ให้นกหนี แล้วนำไปขายในวันถัดมา วันหนึ่ง มีพระขีณาสพรูปหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตมาถึงเรือนของเขา เขามีจิตเลื่อมใส นำข้าว และนกปิ้งหอม ถึงพร้อมด้วยรสนั้น ถวายให้จนเต็มบาตร ไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ กระผมพึงถึงที่สุดแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว ด้วยเถิด พระเถระนั้น อนุโมทนาว่า จงเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุดังกล่าวนั้น กายของท่านจึงเน่า และกระดูกแตก และบรรลุพระอรหันต์ เพราะผลของการถวายบิณฑบาต ที่ประกอบด้วยรสแก่พระขีณาสพ คติธรรมความรู้ พระพุทธเจ้า ทรงทำหน้าที่ผู้พยาบาลภิกษุป่วยไข้ คีลานุปถาก ด้วยพระองค์เอง และตรัสพุทธพจน์สำคัญ เพื่อให้พวกภิกษุ ดูแลภิกษุที่ป่วยไข้ว่า โยภิกเวมัง อุปัฏเหยะ โสคีลานัง อุปัฏเหยะ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเรา ผู้นั้น พึงเป็นผู้อุปถาก ภิกษุเจ็บป่วยเถิด